โอเคสวยอะนะฮะกลับสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมว,วันนี้มาอยู่กับบิ๊กบินส์ตลอตกันอีกครั้งนึ่งฮนะมาเรามาอยู่กับเกมนี้เลยไวเบเนโตนะคุณผู้ชมโอเคแม็กบิตได้ที่แค่400อีกแล้วเหรอโอเคฮะเรามีทุน 50k นะคุณผู้ชมเราจะมาเล่นเกมนี้กันเลยนะ เหมือนเดิมนะรับชมผู้ความเปถึงไม่แนะนำให้เล่นตามนะคุณผู้ชมอระสิหม,มุนไปโอเคมาเกมนี้มันจะย,กยากๆหน่อยนะคุณผู้ชมเพราะว่าผมเล่นมามันก็ยากเอาเรื่องอยู่เหมือนกันแต่ถ้ามันไหลมันก็ไหลาย,ยาวเลยนะแบบเนี้เออมาวะบิ๊กวินแบบล่อซื้อเรานะแต่ขอโทษทีเราแม็กเบ็ดอยู่แล้วทำอะไรเราไม่ได้นะคุณผู้ชม ไปกันต่อครับของสิบใจสวยสวยเต็มจออุ้ยยังไหลอยู่บาราคัดได้ต่ออุย้ยม่งมาดีว่ะคุณผู้ชมมันมาดีว่ะอ่ารุยกันต่อฮะหลายเปล่ายังไม่ไหล่นะตอนนี้เรามีกำไรมากเกือบๆยี่สิบเคน,นะคุณผู้ชมถ้าเพียงพอเราก็เลิกได้เลยนะจะอยู่กับมันยาวๆนะ ผมแม็กเบดมาแล้วผมก็ต้องไปต่อนะไปเพื่อนกรอบสีทองนี่เป็นวายชันเลิศของเราเลยนะผมพูดเลยแ้ย่ในฟรีเกมนี่มาบ่อยๆโคตรดีเลยถ้ามาแถวสองได้นี่ยิ่งจัมไม่ไหลต่อเว้ยเดินไปยาวๆจนกว่าเราจะได้ฟรีเกมนะ อู้น่แล้วฟรีเกมคุณผู้ชมมาจะจ่ายหรือเปล่าเคยแต่งนาิไปทีนึงนะฟรีเกมผมอะแต่งนไปได้กําไรมาหลักแสนเลยนะโอเคสวยไหลไหมไหลยอยู่ยังยังไม่ยาวไปนะคุณผู้ชมไปต่อหรือเปล่าโอเคไ้เจอยู่สวยงามครับไหลต่ออย่างงี้บันเทิงอู้เสดายมาลัคัดไม่มาเมื่อกี้ ทำอะแลครับมาแถวหนึ่งบันเทิงเลยมาหรือเปล่าไม่มาแต่ได้กําไรนะคุณผู้ชมกําไรแน่นๆเลยไม้นี้ต้องเรียกว่าฟรีนี้นะปีนี้กําไรแน่นๆโอเค 21K มาครับไปกันต่อครับไปกันต่อ โอเคสวยงามห้าสิบสี่เคงามดอกเดียวตัวแพงรู้เลือกปล่อยให้มันเล่าคุณผู้ชมปล่อยคิปมันเล่าไป โอเคฮะไปกันต่อ,อม,มันฟรีสุดท้ายแล้วนี่ผมได้กำไรมามาหาศาลเลยนะคุณผู้ชมฟรีเนี่ยดูดิ 79K อ่ะ79 79,000มาเหลือสัก1 0 0 K ผมเลิกดีกว่าถ้ามันไม่เข้าฟรีอีกรอบหนึ่งนะ โอ้ยมาดีครับจะจ่ายไหมน่าจะจ่ายแหละคุณผู้ชมเอาว่ะเอาเรื่องว่ะโอเคเป็น A มาสวยครับ มาไหลต่อครับโอเคอยู่เจได้อยู่สิบได้อยู่เอแถวหนึ A ่งสวยโอ้โหขาดคิวคิวแบบเต็มคาราเบลเลยแต่คิวไม่มาคุณผู้ชมดูดิโอ้โหมาฮะไม้นี้ไม้นี้ก็อยู่ในกำไรอีกแล้วเอ้ยขัด ขอสามพันขอสามพันเพื่อนขออีกสามพันมันให้อยู่แล้วแหละเออจบจบแค่นี้ก็กำไรมหาศาลแล้วผู้ชมเคอุ้ยดจีต่อสวยสิบมาไหมแถวสองไม่ลงว่ะ ไหลหรือเปล่าโอเคไม่ไหลเีมาเพื่อโอเคสวยครับโอเคไหลดีไหลดีงามสิบไม่ลงวะ่ะคุณผู้ชมแต่ก็โอเคแล้วล่ะเท่านี้เพียงพอแล้วโอ้โหไปสามหมื่นเจ็ด เป็นเรื่องเลยคุณผู้ชมเป็นเรื่องเลยได้กำไรมาเราๆหนึ่งร้อยสิบเคเนาะโอเคฮะถ้าคลิปวิดี่ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์ให้ผมด้วยนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดคลิปนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ